สวัสดีค่ะ วันนี้แหม่มก็นี่ค่ะ มีเขาเรียกว่าอะไรดีขันละกันเนาะเวลาสระผมให้ลูกอะค่ะ น้ำชอบจะเข้าตาไอ้เจ้าเมียงนะคะ เจ้าเมียงหัวเหม่งเนี่ยค่ะหัวเหม่งหัวเหม่ง ก็เลยไปซื้อตัวนี้มา เพราะว่า เวลาสระผมลูกเนี่ยเห็นไหมคะดูเดี๋ยวก่อนสิเมียงอย่าเพิ่งดู น้ำจะไม่เข้าตาค่ะนี่ใส่น้ำไปนะคะ แล้วตรงนี้เขาจะเป็น นุ่มๆนุ่มๆแบบนี้ไหนแมงขอหัวเหม่งหน่อยเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้ <laughs> เดี๋ยวนะคะไอเมียงหัวเป็นลิงเลยทำอย่างนี้ค่ะ แล้วก็เทเลยนะคะ เทน้ำจะตกไปข้างหลังนะคะ เวลาสระผมอย่างเงี้ยนะคะ ก็อาจจะไม่เปียกเดี๋ยวเราไปลองใช้กันนะคะก็จะทำแบบนี้นะราด
おーいしょ。
นี่ค่ะน้ำก็จะไม่เข้าหน้าอาเจ๊เจ๊เจ๊
あちゃちゃちゃ、ちょっと待ってね、のりちゃんね。
แล้วก็สระผมโนอาจังนะคะ ให้พ่ออาบน้ำให้ว้า
ちょっと待ってね。あー、気持ちいいですよね。気持ちいいですよね。あー、気持ちいいですね。あ
ว โอ้โห คึกคึก
ー、気持ちいいですね。
คึกคึกคึก
ちょっと待ってくださいね、のりちゃんね。
นะคะ
おっ、ちょっと待ってね。はいはいはい。
หนูอย่าจับมือนะลูกจับงี้
おっ、おっ、はい、はい、おー、あ
นี่ค่ะก็สะดวกดีนะก็ลองไปหาซื้อดูนะคะ
ー。よいしょ。
โอเค เอามาฝากเท่านี้ก่อนนะคะ นะ ต้องมีอะไรแน่ๆเลยเนี่ย โนอาจัง หนีแม่ไปไหน เอาหัวโขก เจ้าเคี้ยวอะไรเนี่ยบอกแม่มา อ้าปากเดี๋ยวนี้ ระวังหัว น่ะน่ะน่ะหนีแม่ไปไหน เอาอะไรยัดปากเนี่ยเร็วมาดูหน่อย โนอาจัง น่ะหนีไปนู่นอีกแล้ว พี่จิเหนื่อยเลี้ยงน้องมานี่มานี่มานี่ มานี่แล้วเร็วเร็วเคี้ยวอะไรเนี่ย ไม่ยอมบอกด้วย โนอาจัง หนูเอาอะไรยัดใส่เข้าปากหรือเปล่าน่ะแม่เห็นแวบๆเมื่อกี้อะลูก โนอาจังมานี่ นั่นนั่นนั่น เคี้ยวอะไรหรือเปล่าน่ะเคี้ยวอะไรอยู่หรือเปล่าอ้าปาก อ้าปาก อ้าปาก อ้าวอ้าวอ้าวดูดูดูความลิง โนอาจังอ้าปากก่อนลูกหนูเคี้ยวอะไรหรือเปล่า ดู อ้าย หนูเป็นอะไรลูก หนูเอาอะไร อ้าวอ้าวอ้าว น่ะเคี้ยวเคี้ยวอะไรอยู่เปล่าเนี่ย อ๋อโอ้ยโอ้ย เคี้ยวอะไรเดี๋ยวแม่ดูปากก่อน ดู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  ดูดู อ้าว